ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกจัดพิธีไหว้ครู วันทาคณาจารย์ และมอบตัวเป็นศิษย์ปีการศึกษา 2565 ในเขตพื้นที่บางพระ
วันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2565 รองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์ คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีไหว้ครู วันทาคณาจารย์และมอบตัวเป็นศิษย์ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีคณบดี คณาจารย์ และนักศึกษาจากทุกสังกัดคณะในเขตพื้นที่บางพระ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเข้าร่วมงาน จัดขึ้นณหอประชุมมังคละอุบล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกจังหวัดชลบุรี ภายในงานได้จัดให้มีพิธีไหว้ครู โดยผู้แทนนักศึกษานำดอกไม้มาไหว้บูชาครูบาอาจารย์ กล่าวคำปฏิญาณตนและมอบตัวเป็นศิษย์พร้อมกับกิจกรรมประกวดพานไหว้ครู และเจิมหนังสือเพื่อเป็นสิริมงคลกับการเรียนรู้และการเรียนการสอน พร้อมกล่าวโอวาทให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมพิธีไหว้ครูดังกล่าว กิจกรรมไหว้ครู วันทาคณาจารย์และมอบตัวเป็นศิษย์มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา รวมถึงร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้กับนักศึกษาว่าที่บัณฑิตนักปฏิบัติให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีต่อไป สยุมพรบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกรายงาน
สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่เผยจะพยายามตรึงราคาไข่ที่ 3.50 บาทต่อฟอง ชี้ราคาขึ้นลงตามกลไกตลาด พร้อมขอความร่วมมือสมาชิกปลดแม่ไก่ตามรอบ นายมาโนช ชูทับทิม นายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ เปิดเผยถึงสาเหตุที่ไข่ไก่มีการปรับราคาขึ้นในช่วงนี้ว่า เนื่องจากต้นทุนอาหารสัตว์มีราคาเพิ่มขึ้น รวมทั้งยังเป็นการปรับราคาขึ้นลงตามกลไกตลาดคือปริมาณไข่ไก่และกำลังซื้อในระบบในช่วงเวลาปัจจุบัน อย่างไรก็ตามช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ราคาไข่ไก่ถูกตกต่ำไปอยู่ที่ 3 บาทต่อฟองเท่านั้น หรือลดลง 50 สตางค์ต่อฟอง ซึ่งจะเห็นว่าการขึ้นหรือลงราคานั้นขึ้นอยู่กับกลไกตลาด โดยในช่วง 2-3 เดือนก่อนหน้านี้ ไข่ไก่ราคาตกจาก 3.50 บาทเหลือ 3 บาท แต่ขณะนี้ราคาไข่คละหน้าฟาร์มปรับขึ้นมาอยู่ที่ 3.50 บาทต่อฟอง ตามภาวะตลาด โดยจะพยายามประคับประคองให้ไข่ไก่อยู่ในราคานี้ จะไม่ปรับราคาขึ้นอีก ทั้งนี้ต้องดูกลไกตลาดด้วยว่าจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามได้ประสานขอความร่วมมือสมาชิกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ให้เลี้ยงไก่ไข่ตามรอบปกติคือเลี้ยงครบ 75 สัปดาห์แล้วจะต้องมีการปลดแม่ไก่ตามรอบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องเสถียรภาพราคาไข่ไก่อีก รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี